มีอยู่
อืม
หรือบอก
ผมใช้รุ่นนี้แหละ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา
ส่วนหนึ่ง
รีวิวรหัสเนาะ
แล้วก็มี
หายเฉยเลย เพื่อนขโมยคลิป
อย่างแรกก็ไปดูที่ตัวละครนะทุกคน
มันจะมีอยู่รุ่นไอ้โนเกียไอ้รุ่นครึ่งเสี้ยวอ่ะ
ก็ตัวละครผมก็มีอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้ที่เป็นคล้ายๆครึ่งเสี้ยวอ่ะมันจะมีอยู่รุ่นนั้นก็ทน
มันค้างแบบ มีนี่เนาะ
โอ้โห
นี่ นี่
รุ่นอะไรนะ
นี่นะทุกคน
แพงด้วยในตัวนั้นอ่ะ
ครับโนเกียทนโนเกีย
ก็มีแค่นี้เนาะ
แล้วก็มาไอ้รุ่นกันน้ำได้ด้วย
ที่เหลือก็เดี๋ยวผมค่อยเติมเอาใหม่เนาะทุกคน
ครับ
ไม่เศร้า
ก็มีแค่นี้นะ
โอ้ยชอบจัด เป็นรุ่นที่ฟันเลย
เดี๋ยวไปดูรหัสกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน อย่างแรกก็ไปที่นี่นอน
ทุกวันนี้ก็ยังอยากได้อยู่เลยโนเกีย33
ผมมีก็ชุดนี้เนาะ
มันทน
นี่
มันมีกระเป๋าใส่แล้วก็
เป็นชุดนี้นะทุกคน
ติดไว้เอว
แล้วก็ชุดนี้ผมเพิ่งสุ่มเมื่อ
ไอ้เสียบ
ข้างข้าง
แบบตลับเมตรนะไอ้ที่ข้าเสียบแบบตลับเมตรสมัยก่อน
ถ้า ผมสุ่มเมื่อตอนเช้าเนาะ
เสียบแป๊บ
กระแลกกระแลก
ถ้าอยากดูก็ไปดูคลิปข้างล่างคลิปที่แล้วนะ
ติดกระดุม
ทุกคน
อืมใช่ใช่มันเหมือนกระดุมแม่เหล็กครับใช่ไหมดึงกระแลก
แล้วก็มีนี่ด้วย ชุดนี้
แล้วสาว
ผมสุ่มมา
เฮ้เลย
ที่
แล้วก็ นี่
พระมีโทรศัพท์
ชุดเวฟ แล้วก็นี่นะครับชุดลัคกี้รอยัล
พัดก็ใช้ได้มั้งแต่มัน
ชุดหล่อไฟชุดไอ
มีปัญหาไม่ค่อยเยอะ
อะไรวะ ผมจำไม่ได้แล้วทุกคน
เครื่องใหญ่ๆกำอย่างนี้ยาก
ชุดแบบว่าชุดวันสิ้นโลก
โอ
ไอ้กระดูก
อะทุกคน
้
ไอ้กระดูกหมูอะ
แล้วชุดไอชุดนี้เนาะ ไม่รู้ชุดอะไรนะผมไม่รู้จักนะ
เท่จัดเลย
แล้ว
และชุดติดขั้นสูงนะทุกคน
เดินผ่านคนนี่แบบไม่อายเท่ากันใครเลยแบบเรามีนะเรามีนะ
ชุดติดขั้นสูงนะทุกคน
นะ
<laughs> เราเท่นะ
ผมกับรองเท้าไซตามะเนาะ
แต่ก่อนเหน็บไม่ได้ก็ต้องทื่อไปพอนี้
เนี่ย
อันใหญ่
แล้วก
คนไม่โทร็มาก็
ชุดนี้ชุดสีขั้นสูงอันใหม่เนาะ
ทำท่ารับสายก็
ทุกคน
เหมือนกับว่าโทรหาใครสักคน <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
แล้ว อันนี้ก็ชุดพาร์ทอันที่แล้วเนาะ
<laughs> มองหน้ามองหลังอยู่เหมือนกับโทรหาใครสักคนอะไร
หัวพาร์ท แล้วก็ชุดนี้ชุดนักบวชหน้าเหล็กนะผมเรียกแบบนี้นะ แล้วก็หมวกคาร์บอย
และอยู่เย็นเป็นสุขของชาวเมือง
หัวไข่
หลักเมืองขอนแก่นก็สร้างความฮือฮากับเรื่องราวมหัศจรรย์เหลือเชื่อ
แล้วก็หัวนี้เนาะ หัวเค้ก แล้วก็
ดู
ชุดนี้
ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะอัญเชิญมาประดิษฐานในเมืองเพื่อเป็นมิ่งขวัญของเมือง
ชุดมาลักแก๊งทุกคน แล้วก็ชุดนี้ชุดเป็นชุดล่าวิญญาณอะไรนี่แหละสักอย่างนะผมลืมแล้ว
แล้วก็ยิ่งสร้างปรากฏการณ์
แล้วก็เป็นชุดนี้เนาะทุกคน
มหัศจรรย์
เมื่อก่อนนี้ไปเล่นบ้าน
นี่
สถานใน
เพื่อน
ชุดนี้ก็เป็นชุดโป
ศาลหลักเมืองใหม่
เดี๋ยวจะสารภาพให้ฟัง
โกเนาะ
ใจกลางเมืองขอนแก่นราคา
แล้วนี่ชุดแจกเนาะ และนี่ก็ลัคกี้รอยัล
ไปเล่นบ้านเพื่อนที่ภูเวียง
และที่ให้ความเลื่อมใสและได้ใจคนเมือง
แล้วไอ้
ชุดลอกกบนะทุกคน
มากๆก็คือ
ไปแล้วนี่มันจะมี
สามารถบันดาลให้คน
แล้วก็ชุดอีโว
สาว
ถูกรางวัลที่1 ถึง4
ที่ยังมีอยู่ในตอนนี้
ๆเขามาวัด
คนในเดือนเดียวกัน นี่
ชุดแจก
เขามาเล่นที่วัด
คือเรื่องจริงที่ได้
ที่มันย้อมสีนะทุกคน
สองสามคน
ครับ เดี๋ยวเรา
ชื่อ
หมว
จะมาคุย
แกม
กทหาร
กันถึงเรื่องของ
หมวกโจร
ชื่อ
ศาลหลักเมือง
อะไร
แล้วก็ชุดปริศนาเนาะทุกคน
มาเริ่มกันด้วย
ว่าสั้นหลักเมือง
หลักเมือง
ชุดนักสืบปริศนาเนาะ
ขอนแก่นนี้
นครศรีธรรมราชครับ
ชื่อฝน
พ่อโบโบนุ
น่าดู
ได้นำไม้ตะเคียนทอง
ย
รุ่นเดียวกันกับปู่นี่แหละ
ที่มีลำต้นสูง
แล้วก็
ชื่อฝน
สวยเข้าตำรา
หมวก แล้วก็
มาจากยอดเขา
ชื่อ
ชุดนักโทษเนาะทุกคน
เหลือง
จำไม่ได้แล้วสาวเก่า
ที่อยู่ในท้องที่ตำบลกระหรอ
แล้วก็หัวอะไรไม่รู้เนาะ หัวบุย่าทุกคน
อีอะไรนะ
แล้วก็หัวนี้ผมเติม 99 เพชรได้เลยเนาะทุกคน
จังหวัดนครศรีธรรมราช ตะเคียนทองต้น
อันต่อ
เออสาว
นี้จะมี
ไปก็มาดู
เก่า
ลักษณะพิเศษกว่าต้นอื่นๆที่ขึ้นอยู่บริเวณเดียวกันก็คือตรงโคน
แว่นกัน แว่นพี่แจ๊คกับ เสื้อพี่แจ๊คเนาะทุกคน
มารับเน
ต้นมีลักษณะ
แล้วก็
มเฉยเลย
เสี้ยว
ชุดเดิมเนาะ แล้วก็หัวนี้
เออเมื่อก่อนปู่ผอมๆนะครับ
นี่ ชุดนี้เนาะทุกคน
เขาก็ขอเบอร์เขาก็โทรมาหาเราก็โทรไป
การนี้การเดิมเหมือนกันนะทุกคน นี่ แล้วก็ชุดนี้
เปลี่ยนกันโทรใช่
แล้วก็ชุดนี้นะชุดพาร์ท
ตั้งแต่ปู่อยู่ม.2
แล้วก็นี่ชุดนี้ชุดพาร์ทที่
ไม่เคยต้องเสียตังค่าเติมเลย
ผมเรียกว่าชุดหัวโกเลเดอร์เนาะ
หรือยังมีคนออกให้
แล้วก็บางอย่างทุกคนก็ดูแล้วนะผมก็ไม่ให้ดูนะ
บางไอายุที่ว่าเติมบัตรเติม
แล้วก็
เก็บ
แล้วโอนให้
แว่นตา
บัตรขูด
ได้อะ
นี่เนาะ
นะครับ
เออ
นี่
เก็บบัตรขูดบัตร
แล้วก็โอนให้เราได้อย่างเงี้ย
นี่แล้วก็ชุดนี้นะทุกคนนี่
มันจะคูดแล้วมันก็บอกหมายเลขมาให้เรา
ขูดขูดขูด
นี่เนาะ แล้วก็มาดูอันนี้กันเนาะนี่นี่ แล้วก็ชุดนี้ชุดแจกนะครับ
เอาเติมมาแล้วนะ 20
ทุกคน
ก็คุยกันเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็ ชุดมากางเกงเนาะชุดนี้
คุยกันเรื่อยเปื่อย
หน้ากากหมาที่เติมนะทุกคน แล้วก็อันนี้ผมมีแค่อย่างเดียวเนาะ
สมัยก่อน คืออะไร
คุยได้ประมาณสัก3 เดือน4 เดือนมั้ง
พวกนี้ทุกคนรู้หมดแล้วนะ แล้วก็มีหน้ากากนี้ด้วยนะทุกคนนี่
สุดท้ายแล้วก็
เลิก
ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน
ชุดนี้นะทุกคนแล้วก็มี ผ้าปิดปากนี่เนาะ มีแว่นตา
อืม นะ ไม่เข้าใจกัน
แล้วก็มีนี่แจกนะทุกคน มีนี้ มีนี่ นี่ พวกนี้แจกหมดเลยเนาะ แล้วถามว่าหน้ามีอะไรบ้างกันนี่ทุกคนนี่นี่นี่
ไม่เข้าใจกัน สุดท้ายแล้วก็
นี่นี่
ครับ
เราเลิกกันเถอะ ฝุ่นดิฝุ่นดิมาธรรมดาดิ เราเลิกกันเถอะ
แล้วก็เสื้อนี้เนาะทุกคน รอบนี้จะให้ดูเป็นเสื้อเนาะ
ก็ไม่ได้โทรหากันอีกเลย แล้ว
รอบนี้ผมมีแค่นี้เนาะทุกคน
มองไปในอดีตนะ
แล้วก็เสื้อนี้เนาะ
เราเสียเวลากับมันทำไมอะไรประมาณ
ผมจะแบบว่าข้ามไปเร็วๆเลยนะทุกคน
เฮ้ยตัวได้ก็ทำไมอย่างนั้นเราพวก
แล้วก็ผมมีนี้ด้วยนะทุกคนนี่
ทำงานได้เราก็ชอบครับ ก็ซุ่มส่งไปงั้นแหละ
แล้วก็ผมมีชุดเดิมนะบางชุดก็
กดหมายเลขซุ่มส่งโทรติดก็ไปห้าเลย
ชุดเดิมนะทุกคน ก็ไม่
พอเราผ่านสมมติไปจังหวัดเนี้ยภาคเนี้ย
ก็จะเร็วๆไปเลยนะทุกชุดเดิมนะทุกคน
ใกล้ๆเนี้ยก็ไปห้านัด
นี่นะครับทุกคน ก็แบบว่าชุดมันเยอะอยู่นะทุกคนนะ ก็มันเป็นชุดเซ็ตเนาะ
และมีคนโทรผิดเยอะมากสมัยแต่ก่อนเนี่ย
เออโทรเข้ามาใต้มันพันกัน
เออ หลายกันโทรผิดเยอะมาก
แล้วก็นี่เนาะทุกคน ชุดนี้เนาะเอ้ย
โทรเข้ามาหาเราโอ้ยถูกใจเสียงน้อย
ฮัลโหลอยู่ไสเนี่ยอยู่ไสเนี่ย
มองไม่เห็นหน้าใช่ปะ
แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูไป
ผมอยู่วัดครับ ไปตายที่วัด
กางเกง ก็ชุดนักบุญเนาะทุกคน ชุดนี้เป็นชุดนักบุญ
พระ
และเสื้อ 499 เพชรเนาะทุกคน
เออ
แล้วชุดนี้
สมัยก่อนเนี่ยค่ำอย่างนี้แหละในตำราที่ว่าสายพันธุ์ก็มามั่วเสียงเพราะน้อย
แล้วก็ ชุดนี้นะทุกคน
คุยต่อไปเลย
เฮ้ยพ่อจ๋าอยู่หน่อย
จำเบอร์ไว้เลย
ก็เสียงถ้าเสียงดังผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคน
ทำชื่อทำอะไรเลยไปเลยคราวนี้
คือพ่อผมคุยอยู่นะ
แม่เสียงเพราะจัดเอาเลยโอ้
แล้วก็เสื้อนี้เนาะทุกคน
อย่า
ไปดูตัวจริงดูไม่ได้เลย
ชุดเดิมเนาะ
อย่าไปติดในเสียงหวาน
แล้วก็เราจะอะไรนี่เนาะ นี่
ตัวดำ
ชุดมา
ไอ้
ปี
เรากางเกง
พวกนั้นมันอ้วน
โอ้ยพ่อ กะโหลบอบอหน่อย นี่นะทุกคน แล้วก็นี่นะ นี่
จริงอ่ะ
ก็เสื้อบอลนะทุกคนนะ เบอร์ ผมมีเบอร์10 เบอร์7 เบอร์20นะทุกคน แล้วก็เบอร์9เนาะ
รักเดียวใจเดียว
แล้วก็นี่นะทุกคนนี่
แต่มันมีหลายห้องเฉยๆมันมีหลายห้องเฉยๆใช่ไหม
นี่ แล้วก็เสื้อนี้ผมมีอันเดียวเนาะ ผมแลกมาแค่อันเดียว แล้วก็มีเสื้อนี้นะทุกคน
เหรอ
มีเสื้อแห่งความรัก มีเสื้อนี้ เสื้อหน้ากากดำนะทุกคนแล้วก็เสื้อ
ไม่ปกติแล้ว
สูทดำนะทุกคน
ใจเดียวนะ
แล้วก็กางเกงชุดนี้นะ
สี่ห้องไม่พอมันต้องเป็นคอนโด
แล้วก็เสื้อนี้นี่ พวกนี้เป็นของซีกันสูงหมดเลยนะทุกคนนี่
ห้าชั้น ห้าชั้น
<laughs> มันมีหลายชั้น
นะทุกคน
ห้าชั้น
นี่
มันเป็นคอนโด
พวกนี้ไอ้นี้มันมาจากตัวละครเคนะทุกคน
มันไม่ได้เป็นห้อง
นี่ นี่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  เสื้อผมก็นี่นี่ชุดนี้ผมเสื้อนี้ผมชอบอยู่นะแล้วก็นี่นี่ อันนี้สีกันสูงคล้ายๆหัวคาบุกินะทุกคนนะ
เมื่อก่อนไม่คุยกันรู้ไหมว่า
แล้วก็นี่พวกนี้เนาะทุกคนเนี่ย
คือไม่ได้คุยอะไรกันหรอก
จะให้ดูให้หมดเลยนะทุกคนนี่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 
กินข้าวหรือยัง ทำอะไรอยู่
นี่นี่นี่ นี่นะแล้วก็เสื้อไก่นะทุกคน
นอนหลับฝันดีนะ
คิดฮอดเขาบ่
นี่ นี่
นอนหลับฝันดี
คิดฮอดแค่นี้ก็พอแล้ว
แล้วก็เสื้อดำทุกคน
นอนหลับฝันดีนะ
เออฝันดีนะแค่นั้นน่ะ
แล้วนี่นะทุกคน
จีบกันแค่เนี้ย
กางเกง
ทุกวัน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 
อันนี้ชุดเดิมนะทุกคน
ไม่เบื่อ
นี่นะ
ไม่เบื่อเลย
นี่นะทุกคน กางเกงน่าจะต้องข้ามนะทุกคนเพราะว่ามันก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะทุกคนเนี่ย
สุดท้ายแล้วก็
นี่
เราเลิกกันเถอะจบ
ก็กางเกงนี่เนาะทุกคนก็ผมเร็วๆเลยนะนี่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  ก็อย่างรีวิวไปหมดแล้วนะทุกคนเนี่ยพวกเนี้ย
ทำอะไรอยู่
นะ
สมัยก่อน
ที่เมน
จะมีไส้คนด้วยการโทรศัพท์ฟังเสียงรู้
แล้วก็ชุดนี้ก็มีนี่แพ็กเกจก็มีนี่นะทุกคนสองนี่
ทำการบ้านอยู่
แล้วก็บาทนี่
ไปทำวัดก่อนนะ
นี่ แล้วก็มีนี่8อันเนาะทุกคน นี่
สู้ๆนะอย่าว่าอยู่
นี่ครับทุกคน ก็มีแค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยว
เด็กน้อยนะ
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนชุดเป็นไม่ต้องเปลี่ยนกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนทีเดียวเลย แล้วก็ไปดูชุดผู้หญิงกันนะทุกคน ผมต้องรีวิวเจ้าให้จบเนาะเป็นขอเอาเป็นคาเบล่าแล้วกันทุกคน แล้วก็ชุดคาเบล่าผมก็มีนี่ ชุดผู้หญิงผมก็เยอะหน่อยนะทุกคนนี่
นะครับ
นี่ นี่ นี่นะ
ถ้าปู่ไม่ใจแข็งพอนะย่า
ผมขอ ข้ามแบบเสื้อไปก่อนแล้วกันทุกคนนี่
ปู่ล่วงตั้งแต่ปู่จบม.6
เพราะว่ามันจะไม่เห็นนะทุกคนนี่
แล้ว
นี่นะทุกคน แล้วก็ชุดนี้นี่
จริง
ชุดนี้นะทุกคนชุดนี้ก็แร
ถ้าปู่ไม่ใจแข็งพอนะปู่ล่วงตั้งแต่ปู่จบม.6 แล้ว
ชุดนี้ก็มีคนอยากได้หลายคนเนาะ มีคนครอบครองก็อยู่หลายคนเหมือนกันนะทุกคน
ไม่เพื่อนมันชวนศึก
แล้วก็นี่
ไปเอาเมียกันเถอะว่างั้น
นี่ครับทุกคน แล้วก็เป็นชุดคล้ายๆชุดไทยนะทุกคน แล้วก็ชุดสงกรานต์แจกมาก่อนนะ
รู้สึกไม่ได้กูยังไม่ครบ
โอ้
ไปเอาเมียกันเถอะว่างั้น
พอเอ้ย พูดสะดังเลยโอ้ ใจด่าหนูกลางคลิปไหมเนี่ย แล้วก็ชุดสีกันสูงนะทุกคนนะ
แล้วทำไมมึงไม่ทำที่ห้องมึง
ชุดจ็อกเกอร์เนาะ แล้วก็เป็นชุดสีกันสูงพวกนี้เป็นสีกันสูงหมดเลยนะทุกคนนะนี่ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุด
ปู่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเลยจะตามไป
บูย่านะทุกคน ชุดนี้ก็ชุดมนุษย์ใครไม่รู้ชุดอะไรนะทุกคนผมก็ไม่รู้กันอันนี้ก็เป็นชุด
ปริญญาตรีก่อน เอาไปมาก็จบปริญญาโทก่อน
สีกันสูงเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นชุดของตัวละครโคโน่
เอาไปมาก็สึกปัจจุบันเนี่ย จบป.โทแล้วก็เฉย
แล้วก็ซีซั่นสูงซีซั่นใหม่นะทุกคน ซีซั่นที่อยู่เนี่ย แล้วก็ชุดนี้แล้วก็นี่ทุกคนนี่ เสื้อนี้นะทุกคนเนี่ย นี่
แล้วสมัยก่อนนะ เพื่อนปู่
แล้วก็มีเสื้อนี่
มีแต่คนหน้าตาดีๆหล่อๆทั้งนั้น
นี่ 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 นี่นี่
พอมันสึกไปขุมจนใต้ชัด
นี่นะ นี่ทุกคน นี่
ตัดอ้อยดำนา
แล้วก็นี่นะทุกคนนี่
ทำงานก่อสร้างเหมยดำ
นี่ แล้วก็ชุดนี้นี่
หนวดเขา
นี่
ฟัง
อันนี้ผมมีแค่อันเดียวนะทุกคน
ผมยาว
แล้วก็เสื้อนี้นี่
ใช่
นี่นะทุกคน
มีลูกมีเต้าอุ้มลูกอุ้มเต้ามีเมีย
นี่ แล้วก็ชุดผู้หญิงนะทุกคนนี่
ลูกเขาเข้าโรงเรียนหมดแล้ว
ถ้าถามว่าชุดผู้หญิงนี่ผมเอามาจากนั้นไหมไม่ใช่นะ
เพื่อนปู่
ไอที่เอามาจากนั้นอยู่นี่นะทุกคน ผมมีนานแล้วนะ เฮ้ยไอ้ เป็นทุกคน
กูไม่เสียดายหรอกกูดีแล้ว
แล้วก็นี่ ชุดนี้ชุดเป็นโฟแล้วก็นี่ ชุดนี้ก็ชุดแจกนะทุกคนตอนนี้ก็ยังมีอยู่ก็
ไม่มี
ใคร
ไม่มีเครื่องวัดแขนวัดขา
ยังไม่เข้าเกมก็สามารถเข้าได้เลยนะตอนเนี้ย แล้วก็เสื้อนักเรียนนะทุกคนมีกับทุกสีอ่ะ นี่ ก็เสื้อนักบอลยังเช่นเคยนะทุกคนแล้วก็เสื้อพวกนี้ยังเช่นเคยเนาะแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวยังไม่รีวิว แล้วก็อันนี้ผมมีแค่นี้นะแล้วก็ชุดนี้ผมก็มีนี่เนาะ นี่ ชุดนี้ผมก็มีนี่นะเป็นชุดสเก็ตไฟนะ อันนี้ก็ชุดลาโบกินี่เนาะ
มันอาจจะเป็นบารมีเก่าปู่มั้งย่าที่ทำให้ปู่ได้ถึง
นี่ผมไม่มีกางเกง นี่มีครบนะทุกคนนี่
ปัจจุบันนี้
นี่ นี่เนาะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะมีครบอยู่แล้วแหละไอ้เนี้ย
มีที่ไหนเด็ก ตัวน้อยๆอายุ 12 ขวบจะมาบวช
ทุกคนน่าจะมีนะ
บวชแล้วอยู่เลย
นี่ พวกนี้ผมไม่มีทั้งหมดเนาะมีกางเกงนี่ไม่มีหัวเนาะนี่ อันนี้ผมไม่มีเนาะทั้ง นี่ เสื้อผมก็มีประมาณแค่นี้
ย่าเชื่อไหม
แล้วก็ไปดูหัวนะทุกคน
ปู่เนี่ย
ก็เสื้อมีประมาณนี้เนาะ
มีโอกาสจะได้ทรัพย์ได้หญิงเยอะมาก
โอเคแล้วก็ไปดูหัวกันนะทุกคน หัวก็มีนี่
แต่ไม่มีหมด
นี่เนาะ หัวพวกนี้ก็รีวิวไปหมดแล้วนะทุกคน
จริง เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์
นี่
ใครจะไม่อยากจะซ้อน
แล้วก็หัวนี้เนาะ หัวนี้เนาะ นี่ แล้วก็ นี่
ใครจะไม่อยากจะซ้อน
นี่เนาะ แล้วก็ชุดนี้ หัวก็มีพวกนี้
โอ้มีแต่คนอ้วนๆในพวก
นี่ก็มีแค่นี้หัวนะทุกคน
เขาได้ผั หมดแล้ว
แล้วก็ชุดนี้ก็
ไม่คนรุ่น
พวกนี้ก็มีนี่ชุดผู้หญิงเนาะ
บวม
แล้วก็ชุดนี้ก็ครับเหมือนเดิมนะทุกคนนี่
ดีแล้วที่แล้วไม่ส่งคนเลย
แต่ ดูให้หมดก่อนแล้วกัน ขอไม่กดเป็นครบชุดนะทุกคน ให้ดูแบบนี้ก็พอนะ
เนี่ย ไอคนที่ขี้เหร่ที่สุดในห้องเนี้ย
นี่ นี่
ดันสวยเฉยเลย
นี่นี่
เป็นดาราเลย
นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่
เราก็ไปทวง
นี่แล้วก็มีผ้าปิดปากนะ
จำได้ไหมสมัยก่อนนะที่มันไปเล่น
ก็มีแค่นี้หน้ากากนะทุกคน แล้วก็ทาราหน้ามีนี่นี่นี่
เรารัก
นี่นี่นี่
จำได้ไหม มันก็บอกว่าจำได้
เสื้อผมก็รีวิวไปเมื่อกี้นะทุกคนแล้วไปดูกางเกงกันนะ
เมื่อก่อนนี่โกรธมากเลยก็บอก
นี่ นี่กางเกงพวกนี้ก็มีแล้วแต่การดูไปเถอะ นี่นะทุกคน นี่ นี่นะทุกคน นี่
แล้วเมื่อก่อน
นี่นะทุกคน
มันชื่ออะไรนะชื่อเก๋เก๋ หัวแดงๆ
นี่ทุกคน
เขาเยอะๆขี้มูก ปาดขึ้นมาอย่างนี้ติดตาม
นี่ทุกคน เดี๋ยวกางเกงพวกนี้ผมก็ให้ดูไปแล้วเนาะ
ผม
นี่ทุกคน
ไม่มีสักที
ไม่มีเสื้อเนาะ
เขา
อันนี้ผมมีแต่กางเกงนะ
เออ
ชุดนี้ แล้วก็ชุดผู้หญิงชุดนี้ ชุดนี้ดูแล้วเนาะชุด
เช้าพี่จะบ้านเหมือนเดิมใช่ไหม
power ไป แล้วก็ชุดนี้เนาะชุดพวกนี้ผมก็ให้ดูไปหมดแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็ชุดไอชุดลัคกี้รอยัลนะ พวกนี้ก็ให้ดูไปหมดแล้วนะทุกคนได้กระโปรง แล้วก็นี่เนาะ ชุดนี้ก็ให้ดูไปแล้วชุดนี้ก็ให้ดูไปแล้วนะทุกคน กางเกงผมก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนแล้วก็มีกางเกงนี้เนาะ รองเท้าผมก็มีนี่พวกนี้ผมให้ดูแค่แบบนี้พอ
ไม่เมื่อก่อนนี้มันมีคนมา
เหมือนกันหมดทุกอย่างนะอ่ะผมจะไม่ใส่นะ แล้วก็นี่นะนี่นี่นี่
อยู่ที่อะไรนะอยู่ที่
นี่นี่นี่
หัวข้าว
นี่นี่นี่ทุกคน
พระรูปไหนไปก็
ก็มีพวกนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
ถกจีวรออกรูปนั้น
ไม่มีอะไรเยอะเนาะ
พอลูกสาวผู้ใหญ่บ้านสวย
รองเท้าผมก็มีแค่นี้นะทุกคนชุดรวมก็มีชุดนี้เนาะ
พอสึกไปแล้วเขาก็ไม่เอา
ขอแค่นี้เนาะ แล้วก็ไปดูสัตว์เลี้ยงกันทุกคน
จีวรเป็นร่องนั้นหลายรูปแล้ว
ไป
บอกว่ารักบอกว่ารักสึกมาอยู่ด้วยกันนะ
สัตว์เลี้ยงมีนี่นะ
พอสึกไปแล้วไปหาเขาเขาไม่คุยด้วยเลย
นี่ทุกคน มีนี่นะ
หลายรูปแล้ว
อันนี้ไม่มีเนาะเป็นฟินไม่มี skin เนาะ
เขาว่ารักแบบตอนเป็นพระอะไร
นี่มี skin ไฟอันนี้ไม่มี skin นะทุกคน
ไม่ได้รักแบบโยม
แล้วก็โลโบไม่มี skin นะ
ใช่
สัตว์เลี้ยงมี skin 3 skin อันนี้มี4นะชิบะ
แต่สวย
แมวมี 3อันนี้ผมไม่มีนะอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันอันนี้ก็มีนี่ด้วย
กูเคยไปเห็น กูเคยไปเห็น เอ๊ะลูกสาวผู้ใหญ่บ้านทำไมสวยจังเลยวะ
นี่ แค่นี้ทุกคนแล้วก็ไปดูใน
ขาวอยู่ในป่า กูเก้า
นี่นะใต้ทางก็มีนี่
ต้องกบบากใช่ไหม
นี่นี่ ใต้ตังก็มีเนี่ยครับทุกคน ใต้ตังก็มีแค่นี้เนาะ กระเป๋ามีนี่ กระเป๋ามีนี่นี่ นี่ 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 นี่นี่นี่ นี่ นี่ กระเป๋าจีนอตทุกคน ก็มีแค่นี้เนาะ
แต่ปูนี้
กล่องเดินใจก็มีนี่ นี่
ยากยากอย่าคิดว่าปูเจอโลกมา
นี่ นี่นี่นี่
โลกคนคนละโลกกันโลกของปูก็เยอะเหมือนกันเนาะ
นี่ทุกคน
เออโลกทางธรรม แล้วคราวนี้
แล้วก็มีนี่นี่นี่ นี่นี่ทุกคน
ถึงจะสู้โลกทางนอกไม่ได้แต่โลกทางธรรมเนี่ย
นี่ นี่นี่
เรียนจบมาพอสมควรอยู่เหมือนกัน
ขอนี่ดีกว่าทุกคน แล้วก็นี่ แล้วก็สเก็ตบอร์ดแล้วนี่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 
โอ้ไปทางนี้
นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ นี่ทุกคน มีก็มีไม่เยอะนะพวกนี้ผมไม่ค่อยสะสมนะเพราะมันไม่ได้บวกอะไรนะ
ครับ
นี่ โลกกระปุก อันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ไปดูเนี่ยก็มีแค่นี้ทุกคน นี่นะทุกคนนี่ ลูกมีแค่เนี้ยนี่ ตาก็มีแค่เนี้ย เดี๋ยวไปดู skin ปืนกันทุกคน skin ปืนก็มีนี่นี่นี่ AK บังกรถาวรกับนี่ถาวรนะทุกคนแล้วก็นี่นี่ ถาวรนะ
เออพี่อำนาจเนี่ย
แล้วก็ M14 นี่ครับนี่
เกียร์อายุเท่าไหร่แล้ว
สกานะสามอันถาวรหมดเลยนะ อันนี้มีหนึ่งนี่มีสามนะทุกคน อันนี้มีสอง อันนี้ก็มีหกเลยนะทุกคนนี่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 แต่ถาวรแค่สามนะแค่สองนะ สามถูกแล้วแหละโอเค XD ไม่มีอันนี้ X8 มีสองอันเลยนะทุกคน
เออ
เดี๋ยวนะ แบบนึงรู้สึกมันจะมีใครเป็นอะไรประมาณ
โอ้เราก็โชว์ใหญ่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง ประมาณนี้เนาะ อันนี้เราถูกแล้วเนาะดีแล้วเนาะทุกคนนี่ พวกนี้คาถาวรบริสีบอกนะทุกคน อันนี้ก็ปืนอักเนาะ ไปดูเอ็นจีกันปืนนี้23 วันนี่นี่ทุกคน อันนี้ก็ถาวรบริสีกระบอกเลยนะทุกคน อันนี้ก็มี6-7 วันนะทุกคน MP40 ผมก็เรียกไป4แล้วนะทุกคนแล้วก็ปืนนี้ด้วย ถาวร3บอกเนาะอันนี้มี1เนาะ ทอมสันมี2นะทุกคน แล้วก็2นี้ถาวรนะทุกคน
เฮ้ยแป๊บนึงนะยะ
2มี3บอกนะแต่ถาวรแค่บอกเดียว
นี่ฮะ
แล้วก็2ควงถาวรนะทุกคน แล้วก็ปืนนี้ถาวร2กระบอกนะทุกคน แล้วก็ปืนไอ้นี่ถาวรเนาะ อันนี้พวกนี้ถาวรหมดเลยนะทุกคนพร้อมจากกัน1อัน พวกนี้ถาวรนะทุกคนนี่เอามาจากซิกาศูนย์ 1,000 เพชร นะครับพวกนี้นะ อันนี้ก็เติมนะทุกคน อันนี้ก็คาตานะเนาะนี่ แล้วหมัดไฟผมไม่มี ระเบิดก็มีแค่นี้นะทุกคนนี่ นี่ นี่นี่ทุกคนนี่ ระเบิดนาฬิกาทรายแล้วก็นี่นะทุกคน ไอวอลมี5อันเนาะมีอันนี้นี่นี่นี่ แล้วก็นี่เนาะ แล้วก็ปืนนี้มีอันนี้อันเดียวนะทุกคน โอเค นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอเดี๋ยวค่อยไปปิดตัวในอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะทุกคน
Alpha Wolf, baby!
แป๊บนึง อยู่ไหนวะ ไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าแป๊บนึงไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวลืมอย่างทุกคนเดี๋ยวไปมาดูนี่กันนี่นะผมสุ่มประตูจริงๆนะทุกคนนี่ นี่นี่นะ นี่เนาะนี่ อันนี้ก็ประตูนะทุกคน อันนี้ไม่ได้สุ่ม สกินปืนไม่สุ่ม อันนี้ผมก็สุ่มไป แล้วแต่ผมว่าได้ให้ในโรงเรียนเนาะ นี่ แล้วก็มีอีกกิจกรรมแก้วตาแห่งอะไรเนี่ยเดือดร้านคำโฮโก้กระทาวรนะทุกคน ไปดูกันทุกคน
มาให้ทันสวดมนต์ข้ามปียังยาก
นะทุกคนนะเดี๋ยวรอแป๊บนะทุกคน เข้าช้านิดหน่อยนะทุกคน
ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อไรที่เขียนแบบออกมาถูกต้องตามโบราณแล้วก็เขียนจนถึงยอดเสร็จสมบูรณ์แล้วฟ้าดินจะรับรู้
รอแป๊บ
ปรากฏว่าวันนั้นขณะนั่งเขียนแบบอยู่ที่โต๊ะทำงานทันทีที่เขียนเสร็จท้องฟ้าที่เจิดจ้าด้วยแสงแดดตามปกติก็พลันมืดครึ้ม
เน็ตผมก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นทุกคน นี่ครับผมก็เอาหมดเลยนะเอ้า อะไรวะ
และมีฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงอย่างดุดันน่าอัศจรรย์
นี่ครับผมก็เริ่มหมดเลยเนาะเอาหมดทุกอย่างเลยนะทุกคน
และอีกคราวหนึ่งที่ขุดดินบริเวณที่จะสร้างศาลปัจจุบันเพื่อจะลงฐานราก
นี่นะทุกคน นี่ อย่างแรกได้นี่อย่างสองได้นี่อย่างสามได้นี่อย่างสี่ได้นี่
ลงไปก็พบฐานเจดีย์ขาวทรงกลม และเมื่อขุดลึกลงไปอีก2 เมตรก็ได้พบชั้นหินปะการัง
อย่างห้าได้นี่อย่างหกได้นี่นะทุกคน
ปรากฏว่าน้ำที่อยู่ใต้ดินพุ่งทะลักออกมาอย่างนั้น
แล้วก็ มีอีกอย่างนะครับผมสุ่มไปนะ ก็คือแป๊บนึง
เมื่อได้ปรึกษาร่างทรง องค์จตุคาม
ทุกคนแป๊บนึง
ที่เรียกว่าพ่อ ก็ได้รับคำแนะนำ
ก็มีอีกอันนึงนะ
พิเศษในเรื่องของขั้นตอนวัสดุที่ใช้ก็ละเอียด
ก็คือนี่แล้วทุกคน เนี่ยครับผมสุ่มออกคาตานะเนาะผมก็ได้มานะ
พร้อมก็ได้ รับคำบอกกล่าวไว้ล่วงหน้าว่า
แต่ชุดผมไม่สุ่มนะทุกคน
เสร็จแล้วฟ้าดินจะรับรู้ เมื่อทำตามที่แนะ
อันนี้ผมหมดไป 3,000 กว่าเพชรเนาะ ถ้าไม่นับครับของที่สุ่มวันนี้ก็ 1,000 กว่าเพชรเองนะทุกคน นี่ครับประวัติ สุ่มไปหลายเพชรมากประวัติอะทุกคน ดูประวัตินะทุกคนยาว ยาวเบื้อกอะ ดูทุกคนดู ยาวเบื้อกอะ อ่ะ นี่นะ ถ้าสุ่มรอบแรก50เดี๋ยว สุ่มรอบแรก50ได้กล่องเสริม skin ปืนรอบ2ได้เป็น99รอบ3ได้ตั๋วนี่นะรอบ4ก็ได้ก็รอบ4ก็ได้ตั๋วเกลือโคตรๆอะไรเนี้ยครับทุกคน ดูนะดู ได้บัตรคิวรอยัลอะไรพวกนี้มานะ ดูทุกคน ดู แล้วก็ได้พวกนี้มาเนาะ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ที่จริงมีของแยกนะทุกคน พวกนี้เป็นของแยกหมดเลยเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายผมก็ได้คาตานามานะทุกคน 10 อย่างอะ นี่ครับทุกคน ผมเติมมาเยอะจริงนะอันเนี้ยทุกคน
ได้เลยนะ
ครับไปต้องครับ และกิจกรรมต่อไปที่ผมสุ่มเดี๋ยวค่อยมาดูกันพรุ่งนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็หมดไปเพียงแค่นี้นะทุกคน
โทรศัพท์พ่อดิ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนบาย
ที่โทรศัพท์พ่อดิ